ต้องเหรอ ยังไง
หรอ โอ้ยยังไงต่ออ่ะเราเราก็ไม่ขัดขืนดิใช่ไหม
เราก็ทำแบบเมื่อกี้ใช่ไหมคะ
เขาแล้วเขาก็เขาก็ออเล่าให้เลยครับ
เขาเราก็ลองสวยด้วยปากเขา
อ๋อปากเขาปากเขาปากเขา
ปากเขา
ใช่ครับ
เป็นยังไงบ้างคะความรู้สึกตอนนั้น
ก็รู้สึกแบบมันเหมือนแบบสั่นนะครับ
ปากเขากับปากน้ำโพต่างกันไหมต่างไหมเออ
เออนะ
happy happy ดีพร้อมอะไรอย่างงี้ไหม
ก็ก็
ก็รู้สึก
ก็สบายตัวก็สบายตัวกันไปนะสบายตัวกัน
เขาไปซักไซไล่เลียงกันปักปากน้ำพงน้ำโพอะไรหรอแหม
แต่ฉันว่าที่คนที่เสียดายที่สุดคือคนที่ออกไป
เออทำไมอ่ะ
ควรจะอยู่นะ จะได้เล่นตะกร้อ
คนที่ออกไปแอบดูแล้วตำอยู่
ขายส้มตำอยู่ข้างนอก
ตำแจว
เชื่อฉัน
ครับก็ว่ากันไป
พอเถอะ
ขอบคุณ
next line next line
ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณค่ะ
มาสายต่อไปสายต่อไป
สวัสดีครับคุณแม็ก
ครับสวัสดีครับ
โทรจากจังหวัดอะไรครับ
อ๋อโทรจากรังสิตคลองสามครับ
รังสิตคลองสาม
ไกล
แถวดรีมเวิลด์ป่ะครับดรีมเวิลด์
อ๋อเปล่าเข้าคลองครับ
ก่อนข้ามก่อนข้ามคลองก่อนเข้าคลอง
ก็คืออยู่ในน้ำยังไม่ข้ามคลอง
อยู่บนสะพาน
แล้ว
อ่ายังไงคะ
คุณแม็กครั้งแรกเป็นยังไง
ครั้งแรกครั้งแรก
เมื่อตอนสมัยมต้น
อ้าว
อ้าวสายหลุดไปเลย
อ้าว
สงสัย
ติดเรทเกินไป
ด่าฉันอีกแล้วอ่ะ
โต๊ะโต๊ะโต๊ะตลอดเลย
นะครับ
โอ้ยจริงๆเขาพูดความจริงเขาไม่ได้ด่านะ
เดี๋ยวนะฉันยังตื่นเต้นอยู่น่ะกับเรื่อง
คุณบอกว่า
น้ำอะ
ถอดออก
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวชื่อชื่อต่อไปแซ่บมาก
แซ่บเหรอยังไง
สวัสดีครับคุณพลิก
อ่า
คุณ
คุณพลิกใช่ไหมครับพลิก
สวัสดีครับ
เม็ดแดงๆฮัลโหลครับ
จ้า
เผ็ดยังพริกขี้หนูปานันเชียว
คุณ
คุณพริก
มาแล้ว
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลครับ
สวัสดีครับ
คุณพริกครับปิดเสียงทีวีนิดนึงนะครับ
ฮัลโหลครับ
ปิดเสียงโทรทัศน์ก่อนนะ
ปิดแล้วครับ
โอเคครับ
โทษจากจังหวัดอะไร
โทรจากที่ไหนครับ
ลาดพร้าวครับ
ลาดพร้าว
ตลอดเลยอ่ะ
ลาดพร้าว
อย่ามาอำนะอย่าให้รู้ว่าอยู่นนทบุรีแล้วบอกว่าอยู่ลาดพร้าวนะ
อยู่ลาดพร้าวครับเดอะมอลล์บางกะปิครับ
อ๋อ
อ่ะยังไงครั้งแรก
ครั้งแรก
ครั้งแรกเหรอครับก็เออมันเป็นความรักแบบเด็กๆอะครับ
อ่า
ก็แบบว่าเออก็คุยกับพี่เขาพี่เขาตอนนั้นเขาเรียนปีสี่แล้วครับเรียนสถาปัตย์อะไรเงี้ยครับ แล้วก็ตอนนั้นยังอยู่มมห้าครับ
ครับ
อืมแต่ว่าตอนแรกก็คือแบบว่าเขาเป็นเพื่อนของพี่ชายอะครับ
อืม
ก็คือเราก็ไม่รู้นะว่าแบบพี่เขาให้เบอร์ไปอย่างนี้ก็แบบคุยกันปกติครับ แรก ๆ ก็เหมือนว่าพี่เขาโทรมาคุย ชวนแบบว่าจะชวนเออถ้าจบแล้วจะไปเรียนอะไรประมาณเนี้ยครับ
ครับอ๋อโทรมาแนะแนว
อ่า
ใช่ก็โทรบอกมาชวนเอออะไรประมาณเนี้ยว่าแนะแนวชอบเรียนอะไรประมาณเนี้ยครับก็ก็เลยเสร็จแล้วก็ก็คุยกันได้สักพักอะครับ
ครับ
ประมาณห้าหกเดือนอะไรประมาณเนี้ยครับ
โอ้ย
ใช้เวลา
พักใหญ่
พักใหญ่นะครับ
คุยคุยนานมากครับแล้วก็เออก็เลยแบบ แล้วแล้วพี่เขาบอกว่าเออ ใช่ค่ะแบบแล้วพี่เขาประมาณแบบว่าเออแบบเขาก็ถามว่ามีแฟนนะตอนแรกเราไม่คิดว่าพี่เขาจะเป็นนะครับแบบอะไรอย่างเงี้ยเพราะพี่เขาแบบเป็นเด็กถาปัดอะพี่แบบเขาไม่ค่อยพูดเขาอะไรอย่างเงี้ย
อารมณ์ศิลปินอะไรอย่างงี้
ใช่ครับก็แบบก็เลยคุยกันสักพักแล้ววันพี่ก็ชวนไปดูหนังอะไรเงี้ยครับก็เลยแบบเออไปดูหนังแล้วก็เออเขาก็แล้ววันนั้นอะครับดูหนังแล้วเขาก็จับมือแล้วเขาบอกว่า เออรู้สึกยังไงกับพี่หรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ยครับ
แล้วเราตอบว่า
ก็ก็แบบว่าก็ก็รู้สึกดีอะไรเงี้ยถ้าในในใจก็บอกว่าชอบอะชอบตั้งแต่แรกแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เราก็แอบตัวเล็กแอบตัวเล็กใช่ไหม
ผู้ชาย
ในใจ
ไม่ได้ไม่ได้แอบตัวเล็กครับแต่แบบว่าเราไม่กล้าพูดเป็นคนที่ว่าขี้อายแบบจริงๆเป็นคนที่ว่าเป็นคนที่ร่าเริงนะครับที่แบบแจ่มใสอะไรเงี้ยแต่จริงๆแบบถ้าชอบใครแล้วแบบไม่กล้าพูดอะครับ
ในใจเนี่ยให้เต็มแล้วแต่พูดออกไป
ใช่บางทีเดินเดินไปอย่างเงี้ยแบบเจอแบบคนน่ารักมากเลยบอกเฮ้ยเพื่อนเนี่ยอยากได้มากเลยเพื่อนบอกเดี๋ยวกูเข้าไปบอกให้อะไรเงี้ย แต่แบบว่าเฮ้ยพอไปเอาจริงๆแบบไม่เอาอ่ะนี่วิ่งหนีอะวิ่งหนีเพื่อนเลยอย่างเงี้ย
เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ ตอนนี้แขกรับเชิญเราน่ารักไหมคะ
น่ารักมากค่ะเป๊กเลยชอบ
งั้น
กับพี่สถาปัตย์กับพี่สถาปัตย์คนนั้นใครน่ารักกว่ากันครับ
ตีตี
เอาคนละแบบกันเอาเป็นว่า
คนละแบบหรือเปล่า
เอาเป็นว่าครั้งนี้จะเปิดสายให้คุณพริกลองแบบจีบอะไรอย่างนี้ด้วยตัวเองเอาไหม
เอ้ยเออเออไม่กล้าจีบใครอะจีบ
ว่า รู้นะว่าหลังกล้องนี่บิดใหญ่แล้วนะ
เออ
ไอ้อ่า
ไหนลองให้คุณทีจีบคุณพริกซิ
ถ้าเกิดเวลาที่จะจีบใครอะพี่ก็ชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรทำอะไรอยู่อะไรอย่างเงี้ย
อ่าไหน
กินข้าวหรือยัง
อ่าอ่า
ชื่ออะไรครับ
ชื่อ
ใจอ่ะ
เขินอ่ะ
sex phone ไหมคะ
ป่านนี้ป่านนี้นั่งจิกผมตัวเองอยู่
ต่อต่อต่อนะครับก็เออก็เลยแบบคบกันนะครับจนจนพี่เขาจบอะครับแล้วเขาไปต่อปริญญาโทอะไรเงี้ย
ครับ
แล้วเราก็เข้ามหาลัยพอดีแล้วแล้วก็เลิกกันนะครับ
เราก็เจอ
คือว่าพี่เขาเรียนต่อจนแบบมันไม่มีเวลาแต่เลิกกันด้วยดีนะครับไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้ด้วยเอใช่ไหมคะ
ไม่ไม่ใช่เขาก็คือแบบพี่เขาก็แบบว่า
ตายแล้ว
เออพี่ไม่มีเวลาให้เงี้ยพี่ขอโทษอะไรเงี้ยแบบประมาณเนี้ย
อืม
แล้วปัจปัจจุบันนี้มีไหมคะคุณพริกมีแฟนหรือเปล่าเอ่ย
ไม่มีครับ
เนี่ยค่ะอยู่ใกล้กันยังโสดนะคะ
โสด
กล้าจีบหรือยัง
กล้าไหมคะ
กล้าหรือยัง
คุณกล้าตอนนี้เราให้ไปเลยครับ
คนคะถามแขก
ตลอด
ถ้าคุณโทรมาภายใน ยี่สิบ นาทีนี้นะคะ ตอนนี้ช่วงโปรโมชั่นนะคะ
ฉันว่าคุณพริกถูกใจอย่างถึงที่สุดถ้าไม่ถูกใจก็กล้าแซวแล้ว
เอาเปล่า
ไม่เอาค่ะไม่เป็นไรพี่ให้พี่เขา
ตอนนี้ม้วนด้วงเป็นหนอนแล้วนะ
เอ้ยอย่างนี้แหละอย่างนี้แหละอย่างนี้แหละ
ที่บ้านแล้วนะ
ไม่เหมือนไส้เดือนอะม้วนก็
อ่ะครับ
โอเคไว้เดี๋ยวเราค่อยมา
พันคอแล้วพี่
โอเคขอบคุณ
ขอบคุณครับ
นะคะ
บ๊ายบายครับ
สายต่อไปเลยค่ะ
สวัสดีครับคุณโอ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ดังๆหน่อยครับ
ครับผมได้ยินไหมครับ
โอเคได้ยินครับโทรจากที่ไหนครับ
จากหนองคายครับ
หนองคาย อากาศดีไหมครับที่นั่น
ก็ดีครับ
อ๋อแล้วคนถามหน้าตาดีไหมคะ
อือฮึ
เสียงระทวยเชียว
ก็
ก็อยากตอบ
ก็
ครับครับ
ถามว่าหน้าตาดีไหม
ตอบเลยว่าชอบ
ไม่ได้ถามว่าชอบอยากจะเอาไหมถามว่าหน้าตาดีไหม
แรงนะ
เอาเอาไหม
เอออ่ะครั้งแรกเป็นยังไงบ้างจ๊ะคุณ
ก็ตื่นเต้นครับ
อ่าแล้วเป็นยังไงคะเรื่องราว
ก็แบบพี่เขาก็แบบโอ้ย
อุ้ย
อุ้ยอุ้ย
อุ้ยนี่ข้างหรือเปล่า
ฮัลโหลครับ
ครับผม
ค่ะ
เอาค่ะ
ก็คือพี่เขาก็เจอกันในมหาลัยอย่างเงี้ยครับ
อ่าครับ
เขาก็
น้องเจอยังไงครับเดินเข้ามาจีบอย่างเงี้ย
เออเขาไม่
ใช่แล้วครับ
เขา
เขาก็เดิน
จีบ
ครั้งแรกผมก็ไม่ทราบว่าเขาเป็นอย่างเงี้ย
ครับ
เขาก็เดินมาเดินมาขอเบอร์
โอ้
ผมก็ตกใจแบบไม่รู้จะขอไปอะไรก็พี่เขาเป็นประธานชุมนุมอย่างเงี้ยครับ
โอ้ใหญ่ใหญ่
อ่ะเอา
อ้าวโดนด่าอีกแล้ว
ทำไมล่ะ
เอาฉันเล่าต่อมาเป็นประธานชุมนุมเราจะไปรู้เรื่องเขาเลยเหรอชมรมชุมนุมอะไรใช่ไหม
ก็ขอเบอร์
แล้วก็โทรติดต่อกันตอนแรกก็คุย ฉันรู้เรื่องเขาจริงๆ
ไม่รู้ขนาดไหนอะ
ตอนแรกก็คุยเรื่องประสานงานทั่วไปว่าเราจะมีกิจกรรมค่ายอะไร
ครับ อ่า
เกี่ยวกับชมรมแล้วก็อาจจะต้องว่าไปหาซื้อของเพิ่ม
แต่เดี๋ยวก่อนรู้ไหมทำไมรู้ดี
ประสบการณ์
ประธานประธานชมรมอะไรเนี่ยคือเขา
บอกก่อนฉันเต้าขึ้นมานะไม่รู้ว่าเรื่องจริงเป็นยังไง
ครับผม
แต่ก็ต้องแบบขอแสดงความเสียใจอยากฟังจริง ๆ แต่ว่าเวลาเราก็
แล้วก็ต้องขอแสดงความเสียใจที่โดนด่าไปแล้วเมื่อกี้ว่าตู้
ด่าสองครั้งเลย
อย่างคุณทีเนี่ยต้องมีผู้ชายเดินมาขอเบอร์อย่างนี้บ่อยแน่เลย
บ่อย
มีไหมคะ
มีมีครับก็มีเหมือนกันในฟิตเนส
ให้ไหมให้ไหม
ให้ไหม
ไม่ยังไม่ให้ครับก็คือก็คือเขาแค่อยากอันนี้มากกว่า
อ๋อ
แต่ก็แต่ก็เคยมีเหมือนกัน
อยากไอ้นี่มากกว่า
อยากจะโลกสวยกับเรา
เอออะไรก็เคยมีคุยกันบ้างเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
แต่พอไม่ถูกใจก็ก็ bye bye กันไป
บางทีเขาจะชอบคิดว่าทีหยิ่งทุกคนชอบคิดว่าทีหยิ่งอะไรเงี้ยที่บอกไม่ได้หยิ่งเลย
ไม่ได้
แต่เราก็เลือกอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เอางี้ดีกว่าให้ให้คุณทีแบบว่าให้ข้อคิดอะไรกับแฟนแฟนรายการเรามั่งดีกว่านะแบบว่าในการดำเนินชีวิตอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
โอเคได้ครับ ก็คือชีวิตเราก็มีชีวิตเดียวใช่ไหมครับจะทำอะไรก็คิดก่อนสักนิดนึงนะครับจะรักแบบไหนชอบแบบไหนทำได้แต่ต้องถึงอนาคตที่มันจะเข้ามาด้วยครับ
ครับ
เนาะ
มากๆนะก่อนจากไปย้ำอีกทีก่อนดูรายการเราอย่าดูเปล่าๆปลิ้ๆนะส่ง message เข้ามาพิมพ์ G D N A แล้วส่งมาที่ สี่สองหก สี่เก้าเก้าเก้า เรามีเสื้อยืดสวยๆพรุ่งนี้แจกกี่ตัวให้ทาน
สี่
ตัวเก่งมากรู้เลยแจกสี่ตัว
ครับ
วันนี้ต้องขอบคุณมากๆแขกรับเชิญสุดหล่อของเราเนาะ
เดี๋ยวคืนนี้เรากลับบ้านดีๆนะครับรถดีๆนะ
ไม่ไม่ต้องห่วงเพราะว่าขับมากับพี่มาด้วยกัน
หรอ
เออ
ไปส่งพี่เขาดีๆนะเดี๋ยวรอที่
เราจะไป
มาด้วยกันกับเธอแต่กลับกับฉัน
แรง
ไปแล้วปล่อยให้ชะนีแกล้ง
เหนื่อยมาก
นะคะ
ขอบคุณคุณทีก่อนนะคะแต่ว่ายังมีคนหนึ่งที่ต้องขอบคุณนะ
ใครเอ่ย
นี่ไง ชนีกิติมศักดิ์ของเรานะ
สำหรับวิธีร้อยแปด
ทำไมล่ะเพื่อให้ได้มาในสิ่งที่เราต้องการมันผิดตรงไหนคะ
ขอบคุณพี่โอดด้วยที่มาเป็นพิธีกรวันนี้
ครับผม
ขอบคุณค่ะเลิศมากนะ
จ้ะ
รายการเรามีอะไรยังไงน้องจ้าจ้าวันไหนเมื่อไหร่
ใช่ แล้ว รายการของเรานะคะก็มีทุกวันเสาร์อาทิตย์เลยเวลาสามทุ่มครึ่งถึงเที่ยงคืนนั่นเองค่ะ
ครับผม
เราจะนำสาระดีๆ เกี่ยวกับเก้งกวางบางชะนีอะไรมีหมดการออกกำลังกายร้านสปานู่นนี่นะแล้วก็
ใช่ อ่าใช่แล้ว
เบรกสุดท้ายเราก็จะมาคุยกันแบบนี้แหละ
Mouth to Mouth
พร้อมกับแขกรับเชิญที่หน้าตาจะดีขึ้นไปเรื่อย
เออนะ
ใช่
ดีกีเนาะ
ๆเนาะเลิศ
พรุ่งนี้ก็มีนะคะ อย่าลืมติดตามแขกรับเชิญจะเป็นอะไรยังไง แจกเสื้อด้วย
เปรี้ยวปากอ่ะวันนี้ก็ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะจ๊ะ
สวัสดีค่ะ